สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซี Oracle นะคะ ยิปซีพยากรณ์ by เข็มนะคะ คลิปนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของการทำนายความรักนะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะ ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะก็ฝากกดด้วยนะคะ จะได้มาเป็น กำลังใจหรือว่าจะได้มาอัปเดตข้อมูลกันแบบนี้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ ท่านใดที่รู้สึกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำนายด้วยเนาะในการเปิดทำนายไพ่ความรักนะคะ ในเดือนตุลาคม 2564 นี้เนาะเข็มก็จะใช้ไพ่2ชุดด้วยกันนะคะ ชุดนี้จะเป็น Angel Oracle นะคะ นะอีกชุดหนึ่งจะเป็น Heaven and Earth Tarot นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะนะชุดแรกเราจะถามจากองค์เทวดานางฟ้าค่ะที่รักษาตัวนะคะ ประจำลัคนาเมษราศีเมษกันนะคะค่ะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเทวดานางฟ้าที่ปกป้องคุ้มครองนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านนะคะโปรด ช่วยนะคะชี้แนะแนวทางค่ะในเรื่องของความรักนะคะในเดือนตุลาคม 2564 นี้นะคะ ว่าความรักของชาวเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเข็มจะหยิบไพ่ออกมา3ใบด้วยกันนะคะใบแรกนะจะเป็นสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดนะ ใบที่2สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะและใบสุดท้ายนะคะปิดท้ายด้วยคนที่ช่วงนี้สถานะยังไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำทำนายของพวกคุณค่ะภาพรวมความรักนะในเดือนตุลาคมนี้เป็นยังไงนะคนโสดนะคะ Give your relationship a chance นะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องให้โอกาสหรือเปล่าให้โอกาสตัวเองเนาะให้โอกาสคนที่เขาก้าวเข้ามานิดนึงนะคะสำหรับคนโสดนะชาวเมษเดือนนี้ดูเหมือนฟ้าจะเปิดแล้วเนาะนะคะโอ้ wedding นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะความรักเดือนนี้ของพวกคุณมันสุกงอมแล้วนะไพ่เรื่องของการแต่งงานขึ้นมานะคะสำหรับถ้าคู่ไหนนะยังไม่ตกลงปรงใจนะหมายถึงว่าคบหาดูใจกันแต่ยังไม่ได้เข้าพิธีแต่งงานสมรสกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสที่คุณจะมีการ มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะคืออาจจะตกลงตัดสินใจที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจริงๆจังๆแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ นะไพ่ใบนี้ปรากฏออกมาบอกพวกคุณนะในเดือนนี้สำหรับในเรื่องของคนที่สถานะไม่ชัดเจนบ้างนะคะลองดูซิว่าคุณได้อะไรเนาะ engagement นะคะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ความรักสำหรับชาวราศีเมษค่อนข้างเป็นความรักที่ดีๆทีเดียวนะคะ engagement นี่ก็ออกแนวแบบว่าคุณมีเรื่องของความก้าวหน้าแหละทางความสัมพันธ์นะระหว่างคุณกับ คนที่เขาอาจจะยังไม่ชัดเจนในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าคำทำนายจาก ไพ่ทารอตเนาะความรักประจำเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะขอเปิดคำทำนายความรักนะคะ ให้กับชาว ราศีเมษลัคนาเมษทุกคนนะคะ ขอเปิดคำทำนายความรักประจำเดือนตุลาคมนะคะ 2564 นะให้กับชาวเมษ ราศีเมษลัคนาเมษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะในเรื่องของ energy หลักของพวกคุณในเดือนนี้กันนิดนึงนะคะชาวราศีเมษจ๋า ไพ่ The Emperor ขึ้นมานะคะค่อนข้างเป็นไพ่ใหญ่ๆทีเดียวนะคะในเดือนนี้นะ ใบที่2ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา โอเคใบที่3นะคะเป็นNine of Cups นะคะ9ถ้วยนะ ใบที่4เป็น Six of Swords นะคะ6ดาบ อันนี้เป็น Three of Pentacles ค่ะ3เหรียญ King of Cups นะคะขึ้นมานะ Judgment The Sun นะคะTen of Wands ค่ะ10ไม้เท้า และปิดท้ายชาวเมษนะคะเดือนนี้ด้วย The Devil นะ โอเค สำหรับคนโสดก่อนนะคะคนโสดนะในเดือนนี้ค่ะดูเหมือนว่า คือโดยส่วนตัวแล้วชาวเมษเองค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจหรือว่ามีความคิดที่เป็นของตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะนะเดือนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้แสดงออกมาในด้านของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะโชคชะตาของพวกคุณกำลังแปรผันไปนะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับคนโสดเองนะคะก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่มีใครบางคนกำลังก้าวเข้ามาในชีวิตของพวกคุณอยู่เนาะ นะคะช่วงนี้คุณดูเหมือนอยากจะ healing เยียวยาตัวเองพอสมควรนะคะคุณอาจจะไม่ ในความรู้สึกของคุณคุณยังไม่พร้อมเนาะคุณยังไม่พร้อมที่จะรับใครนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนที่ไพ่แองเจิลบอกคุณเลยเนาะให้โอกาสนะให้โอกาสกับตัวเองแล้วก็ให้โอกาสกับใครบางคนที่ก้าวเข้ามาด้วยนะคะคุณค่อนข้างคิดเยอะเดือนนี้ นะคุณกังวลนะคุณคิดค่อนข้างคิดมากนะคะ ใครบางคนที่เข้ามาค่ะคนนั้นเนี่ยค่อนข้างเขาเป็นผู้ใหญ่เป็นคนอบอุ่นนะแล้วก็แบบ พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจคุณได้ดีมากๆเลยนะคะนะ ไพ่แนะนำอะไรบ้างเนาะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาเนาะไพ่ Judgment ขึ้นมาไพ่ The Sun ขึ้นมานะคือเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะไพ่ The Sun ออกมาแบบนี้แสดงว่าสิ่งที่เกิดอะค่ะ คือคนจะมี feeling มีอารมณ์ความรู้สึกว่ายังไงก็ตามอะเนาะแต่สิ่งเนี้ย มันจะให้ผลดีกับคุณนะคะมันจะออกไปในแนวแบบให้แสงสว่างกับคุณให้ ความชัดเจนให้ความใสของเรื่องราวต่างๆให้คุณได้มองเห็นชัดขึ้นนะคะคุณกังวลนะในใจคุณคุณรู้สึกว่าเดือนนี้คุณมีภาระเยอะมากคุณเหนื่อยนะรวมทั้งความรักก็ดูจะเป็นภาระสำหรับคุณไปด้วยเหมือนกับคุณต้องแบกอะไรหลายอย่างเนาะคุณก็เลยรู้สึกเหนื่อยๆนิดนึงนะคะไพ่เดวิลขึ้นมานะคะคู่กับไพ่ถ้วยเนาะก็ มันก็อาจจะเป็นในลักษณะที่อย่างนี้ค่ะถ้ามีคนบางคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะคุณอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์เริ่มแบบสตาร์ทกันแล้วแหละนะแต่คุณไม่ได้เปิดเผยหรือเปล่าในช่วงนี้คุณยังไม่ได้บอกใครคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดตัวอะไรแบบนี้ค่ะ นะสำหรับคนโสดนะน่าจะออกมาในแนวแบบนั้นนะแล้วก็ดูเหมือนคุณเหนื่อยๆนิดนึงคุณก็อาจจะยังแบบไม่อยากจะแบบออกตัวแรงมากอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วบ้างนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะเดือนนี้ดูเหมือนคุณอะไม่ค่อยฟังเขาเลยนะคะเป็นไปได้แบบก็ฟังเขามากขึ้นบ้างก็ได้เนาะนะคะบางครั้งค่ะไม่ใช่ว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเป็นคนผิดหรือคุณเป็นคนไม่ดีหรือคุณเป็นคนที่มีความคิดที่ มันไม่โอเคมันไม่ใช่แบบนั้นแต่การที่คุณรับฟังมันเหมือนกับคุณได้แลกเปลี่ยนค่ะคุณได้เห็นความคิดใหม่ๆหรือว่ามีอะไรที่มีความแตกต่างไปจากคุณแล้วมันอาจจะทำให้ทุกอย่างมัน perfect หรือมันดีขึ้นก็ได้นะคะนะ ยังไงก็ตามค่ะเดือนนี้โชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงสำหรับคุณนะชาวเมษที่มีคู่แล้วเนี่ยรู้สึกคุณจะปล่อยวางได้เยอะขึ้นนะดูเหมือนแบบว่าเรื่องคุณผ่านเรื่องราวบางอย่างแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบโอเคฉันคงต้องปล่อยวางแล้วก็แบบ เหมือนกับค่อยๆให้ความรักมันดำเนินต่อไปแล้วก็ให้เวลาเนี่ยเยียวยาในหลายๆอย่างในชีวิตของคุณนะคะนะเดือนนี้คุณค่อนข้างคิดมากในเรื่องของความรักด้วยนะคะนะ คนรักของคุณจริงๆเขาเป็นคนรักที่ดีนะเขาอยู่ข้างคุณเสมอนะคะเขาพยายามที่จะให้สิ่งดีๆกับคุณอยู่ตลอด นะ สำหรับคำแนะนำของไพ่คนที่มีคู่แล้วนะเดือนนี้จริงๆก็ สิ่งที่ปรากฏออกมาค่ะคำตอบสำหรับความรักของพวกคุณเนี่ยในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องระหองระแหงกันหรือคุณจะมี สิ่งใดก็ตามที่มันขุ่นข้องหมองใจหรือว่ามีเรื่องที่คุณต้องพูดคุยอธิบายเคลียร์กันนะคะเดือนนี้ก็จะได้เคลียร์กันอย่างชัดเจนค่ะแล้วก็จะเป็นไปในทางที่ค่อนข้างดีนะเพียงแต่ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะคุณกังวลค่ะคุณกังวลในภาระหลายอย่างเหลือเกินในชีวิตนี้ที่คุณแบกรับ แล้วมันก็กระทบกับความรักของคุณนะตอนนี้ค่ะนะมันเลยทำให้คุณค่อนข้างแบบเหนื่อยหนักแล้วก็มีความกังวลเยอะนะคะ นะไพ่ The Devil ออกมานะคนมีคู่แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคือ ช่วงนี้อาจจะแบบถนอมเนื้อถนอมตัวนิดนึงอ่ะคุณอาจจะ ไม่คุณก็อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะอาจจะแบบมีเสน่ห์เนาะ หรือแอบเจ้าชู้อะไรหรือเปล่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็ ลองสังเกตไปนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เดือนนี้นะคะถือว่าคุณอะค่อนข้างเป็นคนเข้มแข็งละ นะคะโชคชะตามันเปลี่ยนแปลงโอเคคุณรับได้แล้วคุณก็รู้สึกว่าโอเคคุณมีความเป็นตัวเองสูงนะคะเพราะฉะนั้น เมื่อคุณมีความเป็นตัวเองสูงเมื่อคุณตัดสินใจแบบไหนก็ตามมันก็ เขาเรียกว่าอะไรคุณก็พร้อมที่จะเดินไปในทางนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ชัดเจนแล้วคุณรู้สึกว่ามันโนมันไม่ใช่เนาะคุณก็จะไปตามที่คุณ มองไว้อยู่นะคะนะเดือนนี้จะเป็นเดือนช่วงที่คุณได้เยียวยาได้ปล่อยวางได้แบบพักใจบ้างนะคะกับเรื่องราวทั้งหลายที่มันแบบเคยถาโถมเข้ามาเยอะๆแล้วคุณอาจจะเหนื่อยหนักค่อนข้างมากนะคะเดือนนี้แต่ก็ยังหลีกเลี่ยงเรื่องของการคิดมากไม่ค่อยได้นะเดือนนี้ดูเหมือนชาวเมษมีเรื่องให้คิดจุกจิกอยู่ตลอดเลยนะคะ นะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะคำตอบที่คุณได้นะไม่ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็ตามมันจะให้ผลลัพธ์ในทางที่ดีกับคุณ ใน การต่อไปแน่ๆนะคะนะตัวคุณเองถ้ารู้สึกเหนื่อยนะเนี่ยสิบไม้เท้าเหนื่อยเนาะเหนื่อยหนักในใจของคุณนะคะคุณปล่อยวางแล้วไปพักใจบ้างก็ได้เนาะหาเวลาพักใจนิดนึงนะคะโอเคไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะคู่กับพระราชาถ้วยอาจจะต้องระมัดระวังนะถ้าเป็นคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะคุณก็ลองพิจารณาดีๆว่าคนคนนั้นเขาโอเคเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะหรือว่าเขามีเป้าหมายอะไรแอบแฝงไหมกับการที่ ก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะคือเข็มก็เชื่อว่าคุณสามารถแบบกลั่นกรองได้นะคะกลั่นกรองได้ด้วยตัวเองแน่ๆนะคะ เอาละค่ะในเรื่องของความรักนะคะสำหรับ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะในเดือนตุลาคม 2564 นะคะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามอัปเดตคลิปกันสม่ำเสมอนะแล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอเช่นกันนะคะเดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ